สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับแต่ก็ยังเงาวับอยู่นะครับท่านสวยงามโอกาสนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับสำหรับ บรมรูปของท่านแล้วก็ตัวหนังสือครับท่าน เหรียญแบบนี้หายากพอสมควรนะครับถ้าจะได้สมบูรณ์แบบแบบนี้ครับเป็น พระเศียรเล็กนะครับเนี่ย พระเศียรเล็กนะครับอย่างหนานะครับท่านดูสิครับอย่างหนาเลยนะครับพระเศียรเล็กอย่างหนานะครับท่าน แต่ถ้าเป็นพระเศียรใหญ่นี่อย่างบางครับทุกพศจะบางหมดเลยครับท่านถ้าเป็นพระเศียรใหญ่นะครับแต่นี่เป็นพระเศียรเล็ก ก็เลยหนาปึ๊กพอสมควรครับ ทำไมเนี่ยเหรอครับเขาถึง เปลี่ยนมาทำ อย่างบางครับคือเหรียญ5อย่างบางหรือว่าเหรียญ10อย่างพระเศียรใหญ่ครับ เพราะ มันเปลืองงบประมาณครับมันจะได้ลดค่าใช้จ่ายลงเยอะพอสมควรนะครับท่านตามที่กองกษาเขา ในเพจกองกษาที่เขาบอกมานะครับท่าน ผมเข้าไปตรวจสอบดูแล้วครับว่ามีอะไรมั่ง เรามาดูครับลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ เก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย เหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับดูสิครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมไหมนับดูก็ได้ครับท่าน แต่พี่ๆเพื่อนน้องท่าน ว่างอยู่ก็คอยนับดูแล้วกันครับว่าเก้าเหลี่ยมหรือไม่ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหม คมชัดเจ๋วมากนะครับการสึกหรอได้มีแน่แต่น้อยมากนะครับท่านดูสิครับเนี่ย มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองนี่ครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองสุดยอดครับ ของเหรียญนี้เลยครับท่าน ขอบเฟืองสุดยอดจริงครับ สวยงามการนะครับเนี่ยไม่มีการสึกหรออะไรเลยครับรอยบุบรอยบี้ไม่มีเลยครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบน่าเก็บสะสมมากที่สุดคือครับ สำหรับปีพศนี้นะครับ ต้องเป็นเหรียญแบบนี้ครับท่านมันถึงจะราคาดี มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2542ครับท่าน ปี 2542นะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับ แล้วก็ต่ำลงมาคือกระเบื้องครับนี่ครับกระเบื้องครับ ของคนชัดเจ๋วก็อยู่แบบนี้ครับสวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับ เหรียญ5 บาท ส่วนด้านล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกครับ สำหรับปีพ.ศ. 2542 นี้นะครับท่าน 2542 นี้นะครับ ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน น้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับ จำนวนการผลิตนะครับ 2542 นี้จำนวนการผลิตอยู่ที่ 50,760,000 เหรียญนะครับท่าน 50,760,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC เหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทไปแล้วครับท่าน ขยับขึ้นมาอีก 20 บาทนะครับจาก 100 บาทเป็น 120 บาทไปแล้วนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยเหรียญกะทิเล็กนิดเดียวเนี่ย UNC 120 บาทและเหรียญที่ผ่านการใช้ล่ะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ 30 ถึง 45 บาทเลยนะครับเนี่ย 30 ถึง 45 บาทเลยนะครับถ้าใครมีอยู่นะครับรับรอง ท่าน มีเงินซื้อขนมกินแล้วนะครับ